สคริปต์ภาษาไทย สวัสดีครับทุกคนนี่คือ MA Auto Review วันนี้เราจะพามาชมรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกันมานาน นั่นก็คือ Honda CR-V รุ่นปี 2026 รถคันนี้ถือว่าเป็นเจเนอเรชันใหม่ที่ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและผู้ที่ต้องการความสะดวกสบาย รวมถึงสมรรถนะที่ลงตัว เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อน Honda CR-V 2026 มาพร้อมเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดุดันและหรูหราขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่บางเฉียบเพิ่มความล้ำสมัย และยังมาพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบ Daytime Running Light ที่ช่วยให้ตัวรถดูโดดเด่นมากขึ้น กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ดูสปอร์ตพร้อมช่องดักลมที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ด้านข้างตัวถังมีเส้นสายที่ชัดเจนขึ้น ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วถูกออกแบบให้หรูหราและแข็งแรงลงตัว ส่วนด้านหลังไฟท้ายเลดถูกปรับโฉมใหม่ในสไตล์รูปตัว L ทำให้ภาพรวมดูทันสมัยและมีความพรีเมียมมากขึ้น สำหรับขนาดตัวรถนั้น CR-V 2026 มีความยาวและกว้างกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อย เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในและยังคงความสูงที่เหมาะสมกับการลุยทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือทางไกล รวมถึงช่วงล่างที่ยกสูงทำให้การขับขี่บนถนนขรุขระมั่นใจมากขึ้น มาต่อกันที่สมรรถนะการขับขี่ Honda CR-V 2026 มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แต่ยังคงแรงบิดที่ดีสำหรับการเร่งแซง และยังมีรุ่นไฮบริด 2.0 ลิตร ที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า 200 แรงม้า ซึ่งถือว่าตอบโจทย์คนที่ต้องการทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมัน ระบบเกียร์ CVT ถูกปรับให้ตอบสนองเร็วขึ้นการเปลี่ยนเกียร์เนียนมากขึ้น และในรุ่นไฮบริดยังมาพร้อมโหมด EV ที่สามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวในระยะทางสั้นๆ ช่วยลดการปล่อยมลพิษ ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Real Time AWD ที่ถูกพัฒนาใหม่ช่วยให้การยึดเกาะถนนมั่นใจยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเวลาขับบนถนนเปียกหรือเส้นทางทุรกันดาร นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ เช่น Normal Sport และ Eco เพื่อให้เหมาะกับสภาพการใช้งานที่แตกต่างกัน มาดูภายในห้องโดยสาร Honda CR-V 2026 ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเน้นความหรูหราและใช้งานง่ายคอนโซลกลางออกแบบเรียบหรูใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้ในรุ่นท็อป และรองรับการปรับไฟฟ้ารวมถึงฟังก์ชันบันทึกตำแหน่งที่นั่ง ระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจากลำโพงคุณภาพสูงช่วยเพิ่มความเพลิดเพลินในการเดินทาง เบาะหลังถูกออกแบบให้กว้างขวางขึ้น พื้นที่วางขาดีขึ้นกว่าเดิม และพนักพิงเบาะหลังสามารถปรับเอนได้ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้ต้องเดินทางไกล ด้านพื้นที่เก็บสัมภาระก็ใหญ่ขึ้น ใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้หลายใบ เหมาะกับครอบครัวหรือคนที่ชอบท่องเที่ยว ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda CR-V 2026 มาพร้อมแพ็กเกจ Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่รวมระบบช่วยเหลือการขับขี่มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา และกล้องรอบคัน 360 องศาสิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจและปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร สำหรับราคาจำหน่าย Honda CR-V 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1.4 ล้านบาทสำหรับรุ่นเครื่องยนต์เบนซินส่วนรุ่นไฮบริดอาจอยู่ที่ราวๆ 1.7 ล้านบาท และรุ่นท็อปสุดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อและอุปกรณ์ครบครัน ราคาน่าจะเกิน 1.9 ล้านบาทขึ้นไป ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สอดคล้องกับสิ่งที่ Honda จัดเต็มมาให้ สรุปแล้ว Honda CR-V 2026 เป็น SUV ที่ตอบโจทย์รอบด้าน ทั้งดีไซน์ที่สวยงามล้ำสมัยสมรรถนะที่ลงตัวทั้งความแรงและความประหยัด ภายในห้องโดยสารที่หรูหรากว้างขวาง และระบบความปลอดภัยที่ครบครันใครที่มองหารถครอบครัวหรือรถ SUV สำหรับการใช้งานหลากหลาย นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม